สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ มาผู้เดียว
ครับ บ้านก็ทำไม
ฮะ
ลืมเลย
บ่ เป็นจังไหน
หลักสี่มันเป็นบนอยู่
ค่ะ
เพราะว่างวดก่อนมันออก62มันก็บนไหม
ค่ะ
แล้วพ่อมันก็จับล่างโอ้ยก็เป็นว่าบนเลยเด้ที่เพิ่นถือหลายบ่
แต่ว่าล่างก็ถือว่าเขาได้หนูว่าก็ยังไข่อยู่ เพราะว่า
แต่ว่า จับพ่อก็บอกอยู่ว่า ก็หลักสิบก็คือสี่นี่อยู่นะ
ค่ะ
หลักสิบสี่เอ้าผู้ใดมักตัวใดก็จับใส่ได้แม่บ่ให้
หลักสิบชั่วเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้กลับเด้แม่ก็บอกว่าหลักสิบสี่อะ
หลักสิบชั่วอยู่ได้พี่น้องนะคะ
พ่ออย่างไงที่ถือแต่ว่าช่วง
ค่ะ
ออกพรรษาแล้วมันจะเก่ามันเข้าอยู่นะเลขว่า
ค่ะ
มันก็จัง56มันก็เข้ามาอยู่แต่ว่ามันเป็นตัวกลับเนาะ
ค่ะ
ก็มา29มันก็ ตี <laughs> มันก็เป็น62จ้ะ
ค่ะ
บัดนี้มันก็ เข้า ตรงๆตัวเพราะว่า มันมาได้
44เนาะพ่อเนาะ
มันก็มาถูกหลักคักในงวด
เกือบลืมที่แรก บ่ได้เขียนได้คุณพ่อว่าแต่
นั่นล่ะพ่อเห็นว่า
ย้ำว่าอย่าลืม
แต่ว่า 43กับ
พ่อโซ่ให้ FC เบิ่งแหน่ค่ะ
44 เนี่ย43กับ44อย่าลืมแต่ว่าเห็นเสียอีก2ตัวนี่มันก็ ให้น้อยเพราะมันก็ บางทีมันก็บ่เข้าเนาะ
ตามสถิติเดิมนะคะ
มันน้อยหลายก็ได้
ที่มาทายในมือนั่นเนาะ งวดวันที่1พฤศจิกา พ่อให้บน0แล้วก็ล่างนี่4แต่ว่าพ่อย้ำที่สุดจะเป็นเลข4ว่าอยู่หลัก10 บ่
หลัก 10ซ้ำเด้เพราะว่าหลัก 10ซ้ำเด้
ค่ะ
แต่ว่า0นี่ว่าหลัก10คือกันแต่ว่ามันก็มาเป็นหลักร้อยเนาะมันก็บ่เอาแน่นอนบ่ได้ดอก
ค่ะ อ
ก็ซั่นืเราก็รู้จักคักๆเราก็ซื้อ
ม <laughs>
<laughs> ซื้อบางทีมันก็เราก็เฮ็ดงานหลาย ก็บ่ใครได้สนแต่ว่าอยากให้ FC ถือจั่งซี้แหม
สมองมันก็อยากเบลอๆอยู่ได้บางครั้งเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
คันถ้าพ่อ บ่ได้เฮ็ดงานหลาย มันก็ สติมันก็ เที่ยงดีมันก็
เราอาจจะแบบวิเคราะห์ดีจังซี่เนาะพ่อเนาะ
บ่ค่อยเป๋นะ แม่น บ่แม่นว่าบ่อยากอันนี้เดะอยากให้
เอาเสียงไปจ้ะ
FC ถูกอีหลีบ่ไหมถูกผู้มัน
ค่ะ
อัน ถูกเพิ่นก็ว่าคือแก้หนี้แก้สินได้ก็ดีใจนำเพิ่นนะ
ค่ะ มี FC โทรมาหาบ่พ่อ
ก็มีอยู่แต่ว่ามันก็ บ่สิบ่ถูกดอกเพราะว่าพ่อบ่ได้บอกหลายคู่
บ่หลาย อ๋อค่ะ
บอกคู่สองคู่จั่งซี้นะ
อ๋อพ่อบ่ได้บอกเต็มชุดนี้
บ่ได้บอกอัน
พ่อบอก 2-3 คู่
แม่น
ก็บ่ได้เอา44พร้อม
<laughs> ก็
แต่ว่าถ้า FC เพิ่นได้เบิ่งก็บ่แน่เพิ่นอาจจะถืกเพราะว่าในคลิปนี้เราลงให้ชุดเต็มเนาะพ่อเนาะ
นั่นล่ะพ่อ คือพ่อก็บ่อยากบอกหลายกันหลายกันเผื่อเที่ยพลาดมามันก็เสียหลายนะ
ย้านเพิ่นเสียเงิน
แม่น
ค่ะ
คันเรารู้จักคักปานนั้นเราก็โอ๊ย
ซื้อเอาโลด
ซื้อเอาโลดแหล้วเนาะ
<laughs> รวยผู้เดียวโลดว่าติ
แต่ว่าก็ถูกอยู่ดอกพ่อก็ถูกอยู่นี่
พ่อถูกหลายบ่จ้า
เออถูกบ่หลายดอก
ว่า
30-40นี่ล่ะ <chuckles>
อ๋อ ก็สิซ้ำๆกันนั่นล่ะพ่อ
เออ บ่ได้ซื้อเป็นร้อยเป็นหยังนะ
10 บาท มัน คล้ายๆกับว่าตัวนี้น่ะ44เนี่ย มันจะเป็นตัวกันเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เราก็เลยบ่ได้ไป
คือมันมาแล้วเดะ00มื้อนั้นพ่อก็ยังเว้าอยู่ว่า
อันนั้น ค่ะ
ถ้าเบิ้ลน่ะสอมันสิมาเห็นบ่มัน00มาแล้วมันก็
จ้า ค่ะ
อาจจะเป็น44พ่อก็ยังบอกอยู่
แม่น เจ๊ตังว่าอยู่
กัน เออ บางคนก็เพิ่นก็ไปตีเอา22ก็มีเดะ คือพ่อ มีพ่อแล้วมีพ่อผู้เดียวว่าถ้ามันมาเนี่ยอันเบิ้ลน่ะมันคือตัวสอมา
ค่ะ
00 22 33เป็นได้
อื
แม่นบ่ล่ะ
มค่ะ ก็เลขเวิร์ด
00 22 33 44มันเป็นได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะ
อันนี้จะเป็นสถิติเดิมนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้อะพ่อฟันต้องงวดอยู่บ่จ้าหรือว่าเลขสูตร
เพราะว่าไอ้ สอนมันสูญเสีย หลายอย่างเดะ จั่ง
ค่ะ
เด็กน้อยผู้นั้นแม่นบ่ล่ะเห็นบ่มันก็ออก00มันศูนย์
มันออกเลขอันนั้นเนาะ
เออมันออกอันนั้นล่ะแต่ว่า
เด็กน้อยเสีย
งวด00มันก็ออกกันเด็กน้อยตายไม่รู้นั่นแหล้วมันศูนย์ เสียหลายอย่าง
อันงวดนี้เด้อพ่อ FC ถามตัวเลขเบิ่งงวดนี้นะคะ
งวดนี้พ่อว่า บนว่ามันสิมา7แหล้วเลขหลัก10แหม เอาหลัก10เลย
อิหยังก็พ่อ
คิดว่ามันสิมา7หลัก10อะ
7หลัก10 มันบนหรือ
เออ
ล่าง
มันสิเป็นบนมั้งเป็นบนนั่นล่ะ
เดี๋ยว
เพราะว่าพ่อจับ
บนวิ่งบ่พ่อ
แม่น
บนวิ่งหยังพ่อ
เอาไอ้บนเนี่ยวิ่ง7นั่นล่ะ
ค่ะ
7 7 7ก็76 75 78จั่งซี้ได้77จั่งซี้ก็ได้
76
คัน FC เพิ่นมักตัวหลักหน่วยน่ะเราจับใส่ได้
ค่ะ
แต่ว่าพ่อให้แค่77 76แล้วก็78
ค่ะ
มี75 74เอาแต่นี้ล่ะพ่อ
นะ
เอาแค่75 74อีก
75 74ใส่อีก
แม่นเพราะว่าบ่ได้กลับนะ เดี๋ยวมันสิพลาด นี่ล่ะ มันสิมี 4คู่
76 77 78 75 74
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเลขล่างนี่พ่อบ่ได้ให้ดอก
เลขล่าง
สิบ่ทันได้ให้ดอกเลขล่างมันว่ามันสับสนกับอันนี้
เลขล่าง มีวิ่งตัวใดพ่อยังบ่มีวิ่งแม่นบ่
แต่ว่าเลขล่างนี่ พ่อเพิ่นบ่ได้เฮ็ดสูตรล่างซะ
อ๋อบ่ทันได้เฮ็ดบ่ฮึจั่งใดฮึ
บ่ทันได้เฮ็ดสูตรล่าง
ให้ FC รอซะก่อนแม่นบ่
แม่นคันเที่ยนี้ก็จั่ง
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวล่างรอก่อนนะคะท่านผู้ชม
รอๆ
แสดงว่าให้ไปต่องวดซะก่อนนะคะเนาะเป็น สูตรคิดคำนวณเหมือนเดิมแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่น
งวดที่แล้วก็เป็นสูตรคิดคำนวณเหมือนเดิมแม่นบ่ ก็จะเป็นวันที่16นะพ่อเนาะ
ครับ
FC ค่ะผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ
แต่ว่า ล่างนี่ มันสิเห็นบ่งวดหนึ่งก็ได้พ่อไปจับล่างมันก็บ่เข้าเพราะว่าเลขสูตรนี้มันเป็นสูตรบนเดะ
ค่ะ ส่วนมากสูตรตัวเนี้ยมันจะเป็นสูตรบน
แม่น
เวลามันเข้าเนี่ย มันจะเข้าแบบตรงหรือแบบกลับพ่อ
มันสิตรงเลยล่ะคือบ่ได้กลับแหม
อ๋อ คือมันจะเน้นไปที่ตรงเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ
แสดงว่าอันนี้เขาเอิ้นว่าสูตรเดินดีแม่นบ่ค่ะ
คันสามตัวก็เอาศูนย์ล่ะใส่ไว้ก่อน
ถ้าสามตัวเอาตัวไหนพ่อ
เอา ศูนย์นั่นล่ะใส่ไว้หน้า เอาศูนย์ใส่ไว้ก่อนเลย
อ๋อ หลักร้อยให้เป็นศูนย์
0กับ7
0กับ7 หมายความว่าถ้าหลักร้อยนี่มันจะเป็น076
เออ
077 078 075 และ074จั่งซี้แม่นบ่ค่ะ
เออ โดยตัวหนึ่งก็ตัวรองมันก็คือ7ถ้าเราสิจับใส่กันได้
อืม
คือ776ไปจั่งซี้แหมหรือ076อิหยังไปจั่งซี้แหม
เดี๋ยวเขียนหลักร้อยให้ FC ก่อน
แต่ว่า เอา ให้รองไว้ซื่อ ตัวหนึ่งน่ะ
หลักร้อยก็คือวิ่งศูนย์นะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะบัดนี้ไอ้หลักร้อยเนี่ยพ่อจะเน้นตัวใดจ้ะ
หลักร้อยนี่ เดี๋ยวนี้พ่อ
ให้เน้นตัวใด
เอาเน้นศูนย์นั่นล่ะ ให้
ศูนย์แล้วนี่อยู่หลักร้อยเนี่ยเอาตัวใดเป็นพิเศษ
ตัวเน้นพิเศษที่
จ้ะ
มันสิมี76 77 78
76 77 78เนาะ
แม่น
จะเป็น0 7 6 0 7 7 0 7 8ป่ะพ่อ
แม่น
สิประมาณนี้เนาะ
ถ้าเที่ยเบิ้นมันมาเรียนกันเว้าบ่ได้เด้ <chuckles>
<laughs> ว่าหันมา44บัดนี้มา77บ่บัดนี้พ่อ
มันมา มันเป็นได้เด้ คือมันบ่เบิ้น หลายเที่ยแล้วมันมาเบิ้นเบิ้นเบิ้นเอาเลยก็ได้
มันไม่แน่เนาะ
เออ
พี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเขียนตัวเลขก่อนนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาเนาะ ค่ะ
แต่ว่าพ่อว่า ให้ได้แต่ มั่นใจแน่แต่หลัก10เท่านั้นแต่ว่า หลักหน่วยนี่พ่อก็บ่ทันมั่นใจบ่ทันได้เฮ็ดคัก
อ๋อส่วนมากอันพ่อมั่นใจนี่สิเป็น
แต่ว่า ให้ซุมที่คิดว่ามันสิมาได้ ให้ไปก่อนน่ะนะ
ฮะ
คิดว่าซุมนี้มันสิมาได้นะให้ไปก่อนหลักหน่วยนั่น
อ๋อคิดว่าซุมนี้สิมาก่อนแม่นบ่
ถ้าเฮ็ดเบิ่งได้อีก ใหม่
ก็สิลองวิเคราะห์ใหม่อีกเทื่อนึงบ่พ่อ
แม่น
เดี๋ยวเขียนตัวเลขย้ำให้ FC ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม โอ้เขียนก็ไม่สวยนะคะวันนี้ เพราะว่า
มันทำไปทางไหนล่ะ
อันโทรหาก็บ่รับสายพ่อ หนูก็บ่รู้คือกัน
เออ บ่ไปหายายน้อย
หนูบ่รู้คือกัน
<chuckles> บ่ไปหายายน้อยบ่
เพิ่นเป็นอีหยังบ่นี่โทรหาก็บ่รับสายหนูก็เลยต้องมาเองเพราะว่ายายเพิ่นก็บ่สำบายเนาะ
เออยังว่า
หนูก็ดูแลยายอยู่ บัดนี้หนูบ่มีคลิปลง
อืม
หนูก็เลยต้องมาหาพ่อก่อนแบบว่า FC
มีคนอันนี้บ่ล่ะมีคนเบิ่งบ่บางหนึ่งนี่เพิ่น
จังว่านี่ล่ะอันต้องมาลงซะก่อนเทื่อมี FC เพิ่นได้เบิ่งเทื่อเพิ่นถูก
คันเพิ่น
บ่คือจั่งใดสินะ
เบิ่งก็สิ ได้ถืออยู่ ก็ส่วนมากก็สิมีแต่ผู้เคย
เนาะ
เบิ่งนั่นล่ะ
FC เก่าเนาะพ่อเนาะ
แม่นคันผู้ใหม่เพิ่นก็ต้องไปดูตรงหม้องเคยเบิ่ง
FC ใหม่เพิ่นอาจจะแบบว่ายังบ่ทันได้มั่นใจเฮาจั่งซี้นะ
เออ
ถ้า FC เก่านี่ก็คิดว่าต้องถูกพี่น้อง
เพราะว่าพ่อก็ มันก็บ่ให้ตรงๆมาหลายงวดเดะมันก็ อาจที่เขาสิเบิ่งผ่านเผินไป
แต่ว่าตามสถิติเนาะแต่ก่อนของพ่อมันก็เดินดีแต่ว่ามันมาเว้นช่วงเมื่อกี้นี่เข้าแน่หลุดแน่
ก็บ่ว่า เพราะมันบ่แน่เดะจั่งอาจารย์หลายๆว่าติดกัน9งวด10งวดจั่งซี้น่ะ
ค่ะ
มันก็ บ่ออกได้เดะมันก็ จักมันเป็นจั่งใดล่ะจั่งแม่น
แม่น 00น่ะหลายคนก็เสียหลักเด้ <laughs> วันนี้มา44บัดนี้แต่ว่า44นี่คนถูกหลายเด้พ่อ
00 นั่นแหล้ว 44มันมา04อยู่เดะ
อือ ค่ะ
คน
นั่นแหล้ว
คนยังจับ04หลายจั่ง
ค่ะ
พ่อยังให้42ล่างจั่งซี้
ค่ะ
ดีนะมันบ่เป็น42อีกอะ คือว่าคันมันมาหลัก10น่ะ มันสิเป็น ทั้งล่างทั้งบนไปจั่งซี้พู้นเดะ
ค่ะ
ตัวเดียวกันน่ะ
อืม แต่ว่างวดนี้เป็นจั่งใดพ่อมั่นใจบ่
งวดนี้พ่อก็
มันสิมาต่องวดบ่รึจั่งใดค่ะ
มั่นใจตัวเดียวนี่แหล้ว หลัก 10หลัก10นี่ล่ะอันหลัก7นี่7นี่
มั่นใจตัวเดียวตัวใดนี่ ฮะ อ๋อหลักเจ็ดนี่มาหลักสิบเนาะ
7 76 78นี่ล่ะไว้ก่อนน่ะ พ่อมัน <chuckles>
ตัวใดนี่บ่
แม่น
อันนี้บ่
แม่น
76นี่บ่
เออ78นี่ล่ะ
สองคู่บ่
มันก็เป็นมักเบิดนั่นล่ะตามที่จริงแต่ว่า จั่ง75จั่งซี้ก็เป็นได้74จั่งซี้
อืม
กับตัวหนึ่งนี่พ่อว่ากันไว้เออตัวนี้ล่ะ
อ๋อพ่อย่านมันเบิ่นคือเก่า เอาสามตัวก่อนแม่นบ่
แม่น
พ่อจะให้สาม
นี่ล่ะ
คู่ก่อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูวันสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเนาะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
ครับ
ส่วนเลขวิ่งนี่จะให้วันไหนรอดูอีกทีหนึ่งพ่อโชว์ให้หน่อย
ที่พ่อก็ ว่า คันมัน
พ่อเอาตัวนั้นมากกัน
โดนหลายมันนี่หลายก็ย้านเขาพลิกล็อกกันเลข
ฮะ
คือเลขนี่ เบิ่งแล้วนี่เขาสิจัดไว้มันสิมี ชุดตรงเอ้อชุดใหญ่ชุดน้อย คันชุดใดดังมันก็ออกชุดอื่นได้ไง
ค่ะ ค่ะ
คือสลากนี่เขาต้องเฮ็ดไว้หลายชุดอยู่แล้ว
เอา ขยายไม่ได้ ค่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ากล้องบางตัวมันขยายไม่ได้ไม่รู้มันเป็นอะไร แป๊บหนึ่ง ปรับกล้องก่อน
จั่งซั้นเลขไอ้อาจารย์ดังๆเคยถูกหลายๆนี่มันบ่เข้าบ่เข้าเพราะหยังมันก็ต้องมีส่วนอยู่เดะ
ต้องมีหยังสักอย่างหนึ่งล่ะ
เอ้ามัน
อาจารย์ดังยังบ่เข้าเนาะ
ก็สิไปเข้าตลอดเอ้าคนแห่แหนกันไปมันสิ
<laughs>
บ่แตก ตื่นกันบักใหญ่บ่
ค่ะ
มันสิอยู่ได้บ่
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าตลอด
เออ นั่นแหล้ว
เนาะค่ะ ตัวเลขก็มีเขามีหลุดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะคะ อย่างสมมุติของพ่ออุดมนี่คือตัวเลขของพ่อนี่ก่อนหน้าเนี่ย เดินดีถึง8หรือ9งวดติดนี่แหละตอนนั้นน่ะ
เก้างวดพู้นเดะปี65
เออ
แต่ว่าพ่อว่า จักงวดที่10ที่หยังมัน ก็
ค่ะ
มาหายไปจั่งซั้น
พ่อว่าแม่นเขาเบิดแล้วบ่ไปซะก่อน แม่นบ่
เข้า
ให้เพิ่นสุดเต็ม
คันมันให้ไป ได้นี่เลยมันก็นี่แหล้วเทิงเฮ็ดเวียกอยู่แหมพ่อก็
ก็
บ่ใครได้อั่นอ้อนี่เพิ่นก็เลย
เว้าส่งไปเลยเนาะ บ่ได้ว่ากรองทุกโตเนาะค่ะเนาะ
เออ บ่ได้อั่นให้เบิดซุตัวนะบ่ได้ให้เบิดคืออยู่นี่เดะ
ค่ะ
คันเพิ่นโทรมามันสิไปให้เบิดก็ย้านเพิ่นเสียเงินค่าบ่เข้าจั่งซี้นะ
ค่ะ <laughs> หาว่าเขาย้านเสียเงิน
<laughs> บางคนคันเราบอกไปถูกเพิ่นก็บ่ได้ซื้อว่าบ่ได้ซื้อก็มีเดะ
ค่ะ
โอ๊ยบ่ได้จับซื้อซะพ่อว่าอั่นก็เลยบ่ถูกจั่งซี้แหม
อ่ะสรุปนะคะคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเลขสูตรคิดคำนวณของพ่อ สูตรนี้เดินดีถึง9งวดติดป่ะพ่อ
ครับ
ก็เป็นสูตรที่9งวดติดตอนนี้กลับมาแล้วแม่นบ่
ครับ
ก็คือกลับมาแต่ว่าพ่ออาจจะไม่ได้จับเป็นตัวเด่น ซึ่งมันจะเป็นตัวกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บางคนกับที่คนโทรมาพ่อก็อาจบ่ได้บอกเมื่อสุโต แต่ว่าคันไผเบิ่งคลิปก็ คาดว่าน่าจะโชคดีค่ะได้ลองเอาไปเสี่ยงโชคลาภเบิ่งแต่ว่าคันผู้ใดโชคดีคอมเมนต์มาแหน่พี่น้องอุ้ยลืมเอาเบอร์โทรพ่อลงตัวนี้ เธอ FC เพิ่นอยากโทรมาสอบถามส่วนโตนะพี่น้อง บอกเพิ่นสุดเต็มเลยเด้อพ่อพ่อบอกเบอร์โทรแหน่
มันก็นี่ล่ะเพิ่นก็แล่นนำอั่น <chuckles> เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บางทีก็ ไป ว่ามันสิเข้ามันก็บ่เข้าอัน
ค่ะ
นี้แต่ว่าคันบางทีเราดวงดีก็ขึ้นอยู่นำเรานำเด้
เบอร์โทรพ่อ ค่ะ
ดวงมา มันก็สิไหลไปจั่งซี้นะ
ดวงดีก็ได้นะพ่อเนาะ
แต่พ่ออั่นซุเที่ยอั่นงวดนั้นเนาะปีนั้น ว่าตัวใดก็คือจั่งมันมานำหมด มันก็น่างึดเดะ
บ่แม่นงวดนี้มันสิไหลแล้วบ่นี่
แต่มันคันบ่ออกพรรษาพ่อก็ว่าอยู่ช่วงระยะหาปีใหม่นี่4งวด5งวดหาปีใหม่นี่มันมักจะเข้าอยู่อย่างหนึ่งก็ผิดแต้ม
ฮะ อ๋อ
จั่งซี้นะ
ก็ขึ้นแต้มลดแต้มเท่านั้นแต่ว่าก็มั่นใจว่าเลขมันเข้าแม่นบ่
แม่น ครับ
จ้ะอ่ะขอเบอร์โทรคุณพ่อนะคะทิ้งท้ายเนาะ0เลยพ่อ
0 065
065
จักมาแต่ไสเดะมันหลงมาอยู่นำ
บ่แม่นหมาพ่อบ่ บ่แม่นของพ่อบ่
มันหลงมาอยู่นำแหม
โอ
มาฮ้อดยามแลง
ก็เป็นตาฮู้อยู่เด้ล่ะ
แยๆอยู่นี่
065
393
39 9
393 8946
นี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้ FC ได้เบิ่งกันนะคะท่านผู้ชม พ่อโชว์ตัวเลขให้ FC ดูอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครอยากจะโทรมาสอบถาม กลัวลืมว่าชุดเต็มมีตัวไหนบ้างนะคะแล้วก็เป็น ชุดรองเป็นตัวไหนนะคะ ตัวชอบตัวไหนอะไรประมาณนี้เนาะ แต่สำหรับตัวเลขของคุณพ่อนะคะคุณพ่อนี่เน้นไปนะคะงวดนี้นะคะบนวิ่ง7นะคะ7นี่มาหลัก10นะพ่อเนาะ
ครับ
3คู่ที่พ่อเน้นจะเป็น76นะคะ76 77แล้วก็78 75 74ตอนนี้เป็นตัวรองนะคะ ถ้าหลักร้อยนี้พ่อว่าให้เอา0ใส่เป็นบ่
ครับ
0ใส่ก็จะเป็น076 077แล้วก็078อันนี้จะเป็นตัวเน้นนะคะส่วนตัวรองก็ท่านผู้ชมก็จับมาใส่ได้075และ074เบอร์โทรพ่อนะคะใครที่อยากจะ ติดตามตัวเลขของพ่อเพื่อไม่ให้ เวลาแอดไม่ได้มาท่านอาจจะโทรมาติดตามก่อนก็ได้ 0653938946 นะคะท่านผู้ชมใครเข้ามาอย่าลืมแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ได้เข้ามาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องคะ งวดที่ผ่านมาเข้า44งวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกนะคะ
อัน เว้าพื้นกันเนาะอั่น ดวงมา
ฮะ
FC ก็ถูกนำเดะ
ไอ้ยังเกาะเนาะ
เพราะว่าแต่ ปี65มันเว้าจั่งใดมันก็มาเบิดเดะ
ปี 65
คิด เออ คิดเอาจั่งใดก็มาได้เว้ย
ค่ะ ปีนี้ว่าแน่ได้หนูว่ามันอาจจะต่อ
จั่งว่างวดหนึ่งมัน789เนาะ
ค่ะ
งวดตัว789พ่อลงไปว่า789เออ89
งวดนั้นหนูบ่ได้มาทายแม่นบ่บุญธรรมทายบ่แล้ววันนี้มันต่อมาเลยแหม
แม่น
เพราะว่าช่วงนั้นหนูทายจานน็อตเนาะ
ครับ
มาผัดกลับมาผัดคำเลยบ่ได้ทายนะคะ
พอดีของพ่อมันหลุดไปก็อาจารย์น็อตขึ้นไปเลยเดะ
อืมค่ะแม่น
อาจารย์น็อตต่อไปเลยเดะปี 66น่ะ
แม่น สำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆค่ะ
เพราะว่า เฮ็ด
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก3251 S เล็ก T เล็ก3251นะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ